ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาทักทายกันเหมือนเดิมครับช่างกรดนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูระบบ Inverter กันนะครับเป็น Inverter ชุดประกอบนะครับ สองจุดสอง กิโลวัตต์ครับระบบ สามสิบหก โวลต์นะครับเราจะมาโฟกัสเกี่ยวกับตัวระบายความร้อนในชุด Inverter กันนะครับว่าเราใช้ ระบบระบายความร้อนยังไงนะครับเราจะใช้พัดลมเป็นตัวระบายความร้อนนะครับให้แก่อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ประเภทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในระบบ Inverter นะครับตอนนี้นะครับเพื่อนสมาชิกหรือว่า เอฟ ซี นะครับก็จะได้ยินเสียงครับ เสียงพัดลมครับเสียงพัดลมทำงานนะครับมันทำงานยังไงครับ มันจะทำงาน ขึ้นอยู่กับ temp หรือว่าอุณหภูมินะครับเมื่ออุณหภูมิสูงนะครับ ตัว temp control ก็จะ ทำงานนะครับมันทำงานยังไงก็คือเราจะใช้ temp control นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เรียกว่า temp control นะครับเอาไปจับ เอาไปจับที่ตัว heat sink ครับ heat sink ของ Inverter ก็แล้วแต่ว่าเราจะ ไปจับในส่วนไหนนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมก็จะจับในตัว heat sink ของตัว Inverter ครับหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวครับ อ่าก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็เราก็เซตอุณหภูมิมาไว้นะครับว่าถ้าอุณหภูมิมันเกิน อ่าสามสิบแปดองศาก็ให้พัดลมทำงานนะครับอ่านะครับ ประมาณนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะไปจับตัว control charge นะครับตัว power มาตัวนี้นะครับ ถ้าอุณหภูมิมันเกินที่ตั้งไว้ก็คือผมตั้งไว้สามสิบสองก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวควบคุม ในส่วนของตัว ตัว control charge นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับอ่านะครับ ถ้าอุณหภูมิเกินมันก็จะทำงานนะครับมันทำงานยังไงนะครับ ตัว contact relay ของ ตัว temp control นะครับมันก็จะสั่งต่อนะครับหน้า contact สั่งต่อเราก็จะไปสั่ง ต่อให้โซเลนอ่าให้ตัวรีเลย์ครับคอยรีเลย์ทำงานนะครับ คอยรีเลย์ทำงานผมก็ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น อ่าคอยรีเลย์นะครับเมื่ออุณหเมื่อตัว temp control มันจับว่าอุณหภูมิสูงแล้วมันก็จะต่อหน้า contact มาสั่งให้คอยรีเลย์ทำงานจากนั้นนะครับ เราก็เอาหน้า contact ของรีเลย์ตัวนี้นะครับไปสั่งพัดลมนะครับอ่านะครับไปสั่งพัดลมนะครับ ไอ้นี้เป็นหลักการวิธีการระบายความร้อนอ่า control นะครับเป็นหลักการ control ใน การระบายความร้อนให้อุปกรณ์ในงานโซลาร์เซลล์ของเรานะครับอ่านะครับ โอเคครับเพื่อนสมาชิกท่านใดมีข้อข้องใจหรือว่าจะถามนะครับจะทักทายมาถามก็ไม่ว่ากันครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเป็นชุดประกอบนะครับชุดนี้ผมใช้มานานแล้วนะครับผมใช้มานานแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นพาวเวมานะครับเป็น <coughs> หกสิบแอมป์ครับหกสิบแอมป์ครับ รับแรงดันฝั่ง พี วี ก็ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์เข้ามานะครับอันนี้ผมต่อมาหนึ่ง string ครับต่อมาเต็มๆเลยครับตอนนี้ระบบก็ทำงานอยู่ครับแดดอึมครึมครับแดดมาบ้างไม่มาบ้างครับวันนี้ครับแต่ตอนนี้มันอ่าตัว control charge ตัวนี้ครับ กำลังไฟฟ้าที่ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย วัตต์นะครับนะครับ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ ตอนนี้มีโหลดอยู่หม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวนะครับหลักการระบายความร้อนนะครับสำคัญนะครับในระบบโซลาร์เซลล์นะครับใน Inverter ประเภท เป็นชุด kit ชุดประกอบนะครับ เราต้องต่อพัดลมระบายความร้อนให้มันให้มันนะครับ เพราะถ้าเราไม่ต่อพัดลมระบายความร้อนนะงานเข้านะครับ ตอนนี้นะครับพัดลมก็ทำมาตามอุณหภูมินะครับ เราอาศัยหลักการอุณหภูมิเอาอุณหภูมิ มาเป็นตัว สั่งให้ นี่คอยรีเลย์ทำงานนะครับ เพื่อจะไป สั่งตัดต่อพัดลมระบายความร้อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับของ ของผมนะครับ ในชุด Inverter ชุดนี้นะครับ มันมีพัดลมอยู่สามตัวนะครับ อ่าผมจะเป่า heat sink สองตัวนะครับ แล้วก็เป่าหม้อแปลงเทอร์ลอยหนึ่งตัวอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับกระแสฝั่ง เอ ซี ครับ สองจุดสี่ แอมป์นะครับอ่าหม้อหุงข้าวครับ ตอนนี้หุงข้าวอยู่นะครับ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ ฝั่ง เอ ซี นะครับ อ่านะครับ ฝั่ง ดี ซี บ้าง ฝั่ง ดี ซี ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ ก็ มันก็จะอ่าใช้ power ครับ อ่าเราใช้ power meter โชว์ครับ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมป์ครับ ยี่สิบห้า แอมป์ครับอ่าอาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยครับ power meter ตัวนี้ครับ ในส่วนนี้ก็เรียกว่า power meter นะครับอ่านะครับ ตัวนี้ power meter ครับจับ จับกระแสฝั่งอ่า ดี ซี ครับที่จะมาเข้าบอร์ด Inverter ครับอ่านะครับ อ่านะครับ ส่วนในส่วนนี้นะครับเราใช้พัดลมระบายความร้อนครับจะทำงานตามอุณหภูมินะครับอ่านะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นพัดลมก็จะทำงานนะครับอ่านะครับ เหมือนกันครับในบอร์ดอ่าตัว control charge ตัวนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับจะมีพัดลมตัวระบายความร้อนครับ หลักการนะครับก็เราเวลาติดตั้งนะครับ อย่าติดตั้งให้มัน แนบชิดกับผนังนะครับของผมผมจะไม่แนบชิดกับผนังนะครับ เทคนิควิธีการก็เพื่อจะให้มันระบายความร้อนได้ดีครับ นี่ซื้อมาใช้ยังไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่มีปัญหาเลยครับ ยังไม่มีช็อตตูมตามอะไรไม่มีครับไม่มีครับ Inverter ก็สอง สองกิโลวัตต์นะครับตอนนี้ตอนนี้สามารถที่จะใช้ได้ถึง สามพัน วัตต์นะครับ แต่ว่าโหลดมันไม่ถึงครับ อ่ามันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเราที่จะใช้งานด้วยนะครับอ่านะครับโหลดเต็มที่ สองพัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์นะครับ อ่าเราใช้แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่เราเป็นใช้แบตเตอรี่ตะกั่วนะครับแบตตะกั่วกรดหรือแบตน้ำแบตรถยนต์เนี่ยครับเนี่ยครับ อ่าใช้ ระบบสามสิบหกโวลต์นะครับอ่านะครับขนานกันสอง string ครับอ่าสองโมดูลสอง string นะครับขนานกันนะครับระบบสามสิบหกนะครับ อ่าในส่วนนี้นะครับชุด kit หรือว่าชุดประกอบแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้อ่า Power เอ็ม อาร์ หรือว่าตัว Control Charge แบบนี้นะครับ มันเหมาะสมกับ เหมาะสมกับแบตเตอรี่ประเภทแบตน้ำนะครับแบตน้ำนะครับ ถ้าไปใช้กับแบตลิเธียมอาจจะมีโวลต์ไหลนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่าฟังก์ชันการปรับมันนะครับ มันมี floating charge กับอ่า float charge นะครับอ่าตัวนี้นะครับ เราปรับให้มัน match กันครับ แต่ว่าถ้าให้ดีนะครับต้องอัปเกรดขึ้นไปใช้ เอ็ม พี พี ที ประเภท ที่ว่าสามารถควบคุมการไหลได้แม่นๆครับแม่นยำกว่านี้นะครับ อ่านะครับ นะครับที่เคยใช้งานนะครับจากประสบการณ์จากประสบการณ์การใช้งานครับ อันนี้เราปล่อยชาร์จไปได้เลยครับแล้วแต่ครับเพราะว่าเป็นแบตน้ำครับแบตแบบมือสองนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับชาร์จให้ชาร์จให้มันเต็มที่กันไปเลยครับแล้วแต่เราจะปรับตั้งครับตอนนี้มันได้กำลังไฟฟ้ามาที่อยู่ที่เก้าร้อยวัตต์แล้วนะครับมาดูกระแสครับ กระแสล่อไปยี่สิบสามแอมป์นะครับตอนนี้แดดมาแล้วนะครับสงสัยแดดมาแล้วนอกบ้านนะครับ นะครับยี่สิบสามแอมป์แล้วครับตอนนี้โหลดอยู่ที่ สองจุดสี่ แอมป์นะครับฝั่ง เอ ซี นะครับอ่านะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมครับต่อจากคลิปที่แล้วกันไปเลยครับอ่าระบบระบายความร้อนเราครับที่กล่าวไปแล้วครับตอนนี้พัดลมก็ทำงานแล้วครับเห็นไหมครับทำงานตามอุณหภูมินะครับ โอเคนะครับแรงดันแบตเตอรี่ครับแรงดันแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สามสิบเจ็ดจุดเก้า โวลต์นะครับ ชาร์จมาลงแบตที่ยี่สิบแอมป์นะครับตอนนี้แล้วแต่ความเข้มของแสงนะครับอ่านะครับ โอเคนะครับหลักการ วิธีการนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เราต่อระบบพัดลมระบายความร้อนเข้ามาช่วยนะครับต้องต่อนะครับไม่ต่อนี้งานเข้าแน่นอนครับตอนนี้เสียงพัดลมทำงานตามอุณหภูมิของมันนะครับตอนนี้ถ้ามันมีโหลดก็มีความร้อนเกิดขึ้นเมื่อใดที่มีโหลดก็จะมีความร้อนนะครับ เมื่อมีความร้อนก็อุณหภูมิตัว temp control จับได้ครับ ไอตัวนี้ก็เป็นตัวจับ sink ครับ sink Inverter ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจับ ตัว temp ตัว Inverter ไอตัว พาวมาครับตัวนี้พาวมาครับ เห็นไหมครับตอนนี้ครับระบบระบายความร้อนก็ทำงานนะครับ ในรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวค่อยไล่เรียงครับถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดมีข้อข้องใจครับเป็นชุด kit นะครับ ชุด kit ชุดประกอบนะครับชุด kit ชุดนี้นะครับ อ่ามันก็เป็นไฮบริดนะครับเป็นไฮบริดไปแล้วครับ เป็นไฮบริดเหมือนกันครับจับแรงดันได้ครับแรงดันต่ำตัดนะครับถ่ายโหลดไป A เข้า เอ ที เอส นะครับอ่านะครับจากชุดนี้นะครับควบรวมเป็นตัวเดียวกันก็จะเป็นเป็นตัวนี้ได้เลยครับอ่านะครับอ่านะครับ อยู่ในตัวนี้หมดเลยครับ เอ็ม พี พี ที Charge นะครับ เอ ที เอส นะครับนี่นะครับนะครับ ตอนนี้น่าถ้าเพื่อนสมาชิกหรือผู้ติดตามท่านใดดูคลิปนี้ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วครับคำว่าไฮบริดไฮบริดมันหมายความว่าผสมรวมกันนะครับจับมารวมกันเป็นตัวนี้นะครับอ่านะครับนี่ครับที่มาที่ไปนะครับโอเคครับคลิปนี้เล่าสู่กันฟังหรือว่าพร่ำเพรื่อก็มาพอประมาณแล้วครับเรื่องของการระบายความร้อนนะครับผมจะยกลอยนะครับยกลอยครับ ยกลอยนิดนึงครับเพื่อจะให้เกิด อ่าโฟลว์หรือว่าอัตราการไหลของลมมันไหลได้ดีครับ อ่าโอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ ช่างกรดนะครับสวัสดีครับ